เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการลง dungeon เซตอุปกรณ์สีเขียวนะครับ dungeon บอสดาบแดง เป็นวิธีการลงชั้น 5 นะเลเวลตัวละคร 110 นะครับ ด้วยตัวละครของผมปัจจุบันนะครับ เป็นตัวละครระดับเลเวล 90 ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็คือพวกตัวละครสีฟ้าทั่วไป แต่ว่าผมมีตัวละครพิเศษเพิ่มเติมตัวหนึ่งก็คือแท้งธาตุน้ำแข็งสีม่วงที่ชื่อว่าเอลวิสซึ่งตัวนี้ผมเข้าใจว่าหลายคนไม่มี แต่การที่หลายคนไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้วิธีเดียวกับผมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ชื่อตัวละครที่สามารถเอามาใส่แทนเอลวิสเพื่อให้มันเกิดผลคล้ายคลึงแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็เพื่อให้ทุกคนไปลองปรับใช้ดูนะครับ โอเคปะลุย
ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่น ๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ
บอสตัวนี้ความสามารถพิเศษคือมันจะมี skill buff damage ที่แรงมากๆนะครับ mechanic ของ dungeon นี้เนี่ยก็คือเราจะต้องทำการลบ buff damage buff attack ของบอสตัวนี้ให้ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือบอสมันจะโจมตีใส่ตัวละครเราทั้งทีม แล้ว damage ที่เกิดจาก skill ulti ของบอสเนี่ยยิ่งโจมตีเราได้แรงเท่าไหร่นะครับ มันจะไป buff เกราะให้ตัวมันเองมากเท่านั้นนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วทุกคนที่ลง dungeon นี้ก็จะทราบว่าเทคนิคของมันก็คือให้เราร่ายเกราะก่อนที่บอสจะ ulti เดี๋ยวผมจะ auto ธรรมดาให้ดูรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะ set up แบบ Full Auto ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานการลง dungeon นี้ก่อนสำหรับตัวละครที่เป็นพระเอกนะครับของ dungeon นี้นะครับก็คือ Grover นะครับเป็นตัวละครสีฟ้าที่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับ ขออนุญาตแนะนำของสำหรับ Grover นิดนึงนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับในการ Full Auto ของผมเนี่ย Grover ผมจะต้องใส่มงกุฎเพราะว่า Grover เนี่ยเป็นตัวละครที่เรากด ulti บ่อยมากๆนะครับ ต้องกด ulti เพื่อขโมย buff ของบอสทุกครั้งแล้วก็เป็นตัวละครที่ใส่ accuracy ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้อะเพื่อที่จะให้ขโมยติดทุกครั้ง เพราะฉะนั้นมงกุฎจะ proc ง่ายมากๆนะครับเซตอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่ก็จะเป็นใส่2 accuracy นะครับ2เซตฟ้าแล้วก็ 2 เซตเขียวเพื่อให้มันสามารถยืนรับ damage ได้ ในกรณีที่อีกริดมันติด buff ดาบแดงไม่ติดนะครับ บางครั้งมันก็จะมีโอกาสที่อีกริดมันติดดาบแดงไม่ติด แล้วเราก็จะโดนโจมตีแรง ถ้าเราไม่มีเลือดเลยหรือว่าเลือดน้อยหรือว่าป้องกันน้อยเนี่ยบางที Grover ยืนไม่ไหวนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูนะว่า Grover ผมก็เลเวล70 นะครับ stat นะครับปัจจุบัน accuracy ของผม 141 นะครับกดซ้ำให้ดู accuracy 141 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันขโมยติดให้แบบใกล้เคียง 100%มากที่สุด ต่อไปนะครับก็เป็น Damage Dealer นะครับ Sigrid เมื่อกี้ผมพูดว่า Igrid ใช่ไหม Sigrid นะครับเป็น Damage Dealer นะที่ใช้ดีมากๆนะครับ สาเหตุว่าทำไมต้องใช้ Sigrid นะครับ ก็คือ Sigrid เนี่ยมันมี skill ulti มันเป็น Attack Penalty ขั้น 2 นะครับ แล้วเราก็ใส่ไอเทมอะไรให้มันแบบว่าได้ accuracy นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็น 18 บวก 33 นะครับ แล้วก็เซตอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยใส่เป็น crit rate นะครับ ใส่เป็นเซต crit rate นะครับ skill artifact ผมใส่เป็น ultimate skill ต่อไปเป็นตัวละครที่หลายคนไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีเนี่ยแนะนำว่าก็เดี๋ยวลองดูว่าผมใช้งานตัวนี้ยังไงนะครับ ตัวนี้คือเอลวิสนะครับ มันเป็นแท้งธาตุน้ำแข็งระดับสีม่วง ความดีงามของเอลวิสคือมันสามารถ slow gauge บอสได้นะครับ กูนึกตั้งนาน นี่นะครับ ulti ของมันนะครับ when hero deal damage to an enemy นะครับ มีโอกาส 50%ที่จะrecharge speed penalty ก็คือ slow gauge 5 วินาทีนะครับ อันนี้เป็น skill passive ติดตัวเลยนะครับ แค่โจมตีธรรมดานะครับ แค่โจมตีไป แค่โจมตีไปก็สามารถมีโอกาสเกิด recharge speed ได้แล้วนะครับ แล้วก็นี้เป็นbuff นะครับ shield นะครับ buff defense นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย cold damage นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น defense up ขั้น 2 แล้วก็มี cold damage รอบตัวด้วยนะครับ เพื่อความไม่ประมาทผมจะขออนุญาตใส่เป็นไอ้นี่กันแล้วกัน อะไรที่มันเป็นแบบว่า defense หน่อยเช่นธงนะครับ ใส่ธงไว้ก่อน เผื่อกันเหนียวนะครับเผื่อตายนะครับ ต่อมาก็เป็น main นะครับ main นี่ก็ต้องเป็น main น้ำแข็งเท่านั้นเป็น main ไฟไม่ได้เลยใครที่อยากจะขึ้นมาเล่นชั้น 5 นะครับ บางครั้งเนี่ย damage เราไม่พอนะครับ อันนี้ผมก็แก้ปัญหาชั่วคราวนะ ด้วยการใส่ไอ้นี่มานะครับซองธนูเนี่ยมันจะมีโอกาสยิง damage lightning เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ผมนี่ทำไม่เสร็จนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะทำไมแบงค์ใส่ไม่ตรงเซ็ตของมันไม่มีนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามมีตามเกิดแต่ตีบวกปุ๊บ stat มันก็เยอะอยู่นะครับประมาณนี้นะแล้วเล่นธาตุน้ำแข็งแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว heal ครับ ตัว heal นี้ก็ใส่ book แล้วก็ใส่เซต support นะทั่วไปไม่มีอะไรนะครับให้เพื่อนๆดู position การยืนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบธรรมดากดมือให้ดูก่อนรอบนึง แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปนะ ผมจะแนะนำวิธีการ full auto นะครับ วิธีการเล่นนะครับ อันดับแรกปลด auto 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เลย main แล้วก็ Sigrid นะครับ แล้วก็Grover นะครับ เอาแบบสบายๆ safe safe สุดนะครับ คุณรอเนี่ยมันประมาณเนี่ยครึ่งหลอด แล้วก็กด 3 ตัวพร้อมกันเนี่ย safe สุดละ จะเห็นว่า Grover ผมเนี่ยมันสามารถลด defense ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขโมย buff บอสได้ด้วยนะครับ Sigrid ก็จะหักดาบได้นะครับอ้อลืมแนะนำออร่าของทีมให้ใช้ออร่าซิกริดนะครับ เนี่ยเราก็รอให้มันมาถึงประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็กดพร้อมกันไปเลย 3 ตัวนะครับ เมื่อกี้หักดาบไม่ติด ถ้าหักดาบไม่ติดอาจจะสังเกตว่าโดน damage เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเฮกแซนดราก็สามารถ heal เลี้ยงทัน แล้วก็ถ้าโดน damage เยอะในการหักดาบไม่ติดเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเกจบอส เอ้ย shield ของบอสจะขึ้นมาแบบมหาศาล นะครับ ก็อันนี้คือวิธีการเล่นปกติเนี่ย มันจะมาประมาณครึ่งหลอด เราก็จะกด 3 ตัวพร้อมกันแบบนี้
Worry not. I am here.
เนี่ย อันนี้คือหักดาบติด จะเห็นว่าบอสตีเราไม่แรง แล้วก็บอสจะได้ shield คืนมานิดเดียวนะครับ ทีนี้ เราก็วนแบบนี้เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยากเนี่ยมันคือ เราไม่สามารถ Full Auto Dungeon นี้ได้ด้วยวิธีปกติ เพราะ 1 cooldown skill ของ 3 ตัวเนี้ยไม่เท่ากัน แล้วก็บางทีมันมีเรื่องของ RNG นะครับ ที่เรื่องของเนี่ยลด recharge gauge เนี่ยลด recharge speed เนี่ย มันติดบ้างไม่ติดบ้าง มันก็จะมีปัญหาที่ว่าแบบ โอ้โห ตานี้ถ้าเรากด auto อ้าวใช้ skill ตัด buff ใช้ skill shield ไม่ตรงจังหวะ ซึ่งเรื่องนั้นผมแก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเราแก้ปัญหานั้นด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอธิบายเรื่องของการ set skill timing แบบชัดเจนกระจ่างแจ้งที่ผมแบบนั่งวิจัยวันนี้ทั้งวันเลย เนี่ยเล่นแบบนี้เลยครับ แค่นี้เลยขึ้นมาประมาณครึ่งหลอดสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็กด 3 ตัวพร้อมกัน นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย debuff มันจะขึ้นประมาณเนี้ยนะครับ หลักๆ debuff ที่อยากให้ติดทุกรอบคือหักดาบแล้วก็ขโมย buff ของ Grover นะครับ จะสังเกตว่าผม Grover accuracy 141 เนาะบ้าพลังสุดๆ แม่ง accuracy แบบล้นนะแต่คือเอาชัวร์นะครับ แบบไม่ต้องการความผิดพลาด ไม่ต้องการความ RNG ใดๆ ขอแบบติดชัวร์ๆ ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
I am here.
เนี่ยจะเห็นว่าผมใส่ มงกุฎไว้ที่ Grover นะครับ แล้วมันก็เป็นตัวละครที่ accuracy สูงสุด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะใช้ ulti แล้ว steal ด้วย แล้วก็เกราะแตกด้วยเนี่ย เกือบ 100% ใช้คำว่าเกือบ 100% ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยตายหรอก เพราะว่า Hexandra เนี่ยก็ heal แรงอยู่นะครับ ก็ heal เลี้ยงขึ้นมาได้ เนี่ยรอครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็กด 3 ตัวพร้อมกัน โอเค เรียบร้อย อันนี้คือวิธีการเล่นแบบทั่วไป แบบปกตินะครับ แบบที่พวกเราเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ที่ชั้น 5 ผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการ Full Auto ของด่านนี้นะครับ มันทำยังไง อันดับแรก เพื่อนๆจะต้องทำการเซต เขาเรียกว่าเป็น preset ทีมก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะมี preset เนี่ยเป็น Flame Domain มีDungeon Curse ก็คือ Dungeon นี้ Grave of Curse เนาะแล้วก็มีดัน Goblin สมมุติคุณยังไม่ได้เซตนะครับ คุณกดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวก แล้วก็คลิกคำว่า save นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อย่างกรณีนี้คือผมเซฟลงมาแล้ว แล้วพอเซฟลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า edit skill timing ครับ เมื่อวานที่เราดูกันเนี่ย แล้วผมก็แบบยอมแพ้ เพราะว่ามันเซตยากมากปวดหัวมาก แล้วมันต้องใช้เวลาในการศึกษา ซึ่งวันนี้ผมไปศึกษาระบบอันนี้มาจนกระจ่างแจ้งแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำให้ฟังนะครับ การเซต skill timing นะครับ มันจะมีที่ให้เราเซตอยู่ 3 ที่ด้วยกันนะครับ ก็คืออันดับแรก first skill casting time มันจะเป็นการหน่วงระยะเวลา เพื่อที่จะใช้ ultimate ครั้งแรก ผมจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเล่นตัวละครที่เป็น อูชาคู่กับวิลแต่ว่า ulti ของอูชาดันมาเร็วกว่าวิลหมายความว่าอูชาจะ ulti ออกก่อน และ buff Frost จะมาทีหลังก็จะไม่ดีถูกไหมครับ เราต้องการที่ให้มัน buff Frost ก่อน แล้วค่อยอูชาตามทีหลัง เราก็จะสามารถเซตตรงนี้ครับว่า first skill casting time ให้หน่วง skill ของอูชาเนี่ย รอก่อนนะครับว่าจะใช้วินาทีที่เท่าไหร่ย้ำอันนี้อาจจะแบบเป็นเรื่องที่ต้องปวดหัวนิดนึงนะครับ คือมันจะเป็นการให้เราเลือกใส่ว่าเราจะให้มันใช้ skill ครั้งแรกที่วินาทีที่เท่าไหร่เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ อย่างตัวอย่างของผมตอนนี้เนี่ย ผมจะเซตทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ที่ 21.5 วินาที ถามว่าเพื่อนๆสามารถดูอันนี้แล้วก๊อปไปใช้เลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ทีม อยู่ที่ตัวละคร อยู่ที่ หลักๆก็คือทีมกับตัวละครนั่นแหละ แล้วก็อยู่ที่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่แม่งปวดหัวที่สุดของการเซต Full Auto ใน dungeon นี้ก็คือ ผมใช้ตัวละครเอลวิสนะครับเอลวิสเนี่ยมันมี passive ที่ค่อนข้าง RNG ที่เมื่อโจมตีศัตรูแล้วจะมีโอกาสลดเกจ recharge ลดไม่ใช่ลดเกจลด recharge speed นะครับ ซึ่งถ้ามันติดบ่อย recharge speed บอสจะช้ามาก แต่ถ้ามันไม่ติดเลย recharge speed บอสจะเร็วมาก หมายความว่าช่วงวินาทีตรงเนี้ยที่ผมเซตเป็น 21.5 วินาทีเนี่ย มันจะไม่นิ่ง แต่ว่าวันนี้ผม test ทั้งวันแล้วว่า 21.5 เนี่ยเป็น sweet spot ของผมแล้วนะครับ ในการออก skill ครั้งแรกนะครับ เราเซต3ตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้เล่นอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมเล่นให้ดูว่าเรากดแบบ manual ใช่ไหมครับ ให้มัน 3 ตัวเนี้ยใช้ skill พร้อมกัน แล้วตอนนี้ ผมก็ให้มันใช้ skill เริ่มต้นพร้อมกันเหมือนเดิม ถามว่าเวลา 21.5 วินาทีเนี่ยเกจบอสอยู่ตรงไหนคำตอบคือเกจบอสมันไหลไปอยู่ในช่วงหลอดระหว่าง skill สุดท้ายกับ skill รองสุดท้ายอะ ช่วงล็อกเขาเรียกว่าข้อสุดท้ายของเกจพอดีครับ 21.5 วินาทีคือข้อสุดท้ายของเกจพอดีนะครับ ก็อาจจะมีขยับบวกลบบ้างนิดหน่อยก็ขึ้นอยู่กับความ RNG ของเอลวิสเคลียร์นะ First skill casting time นะ ช่องนี้เคลียร์ทุกคนนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะอธิบาย skill casting interval อันนี้คือเป็นการหน่วงเวลาว่าจะใช้ skill ครั้งต่อไปในวินาทีที่เท่าไหร่ ถามว่าทำไมต้องเซตตรงนี้ครับ จากตัวอย่างเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเซตไว้ที่ 24.5 วินาทีเท่ากันหมดเลย 3 ตัวนะครับ สาเหตุที่ต้องเซตตรงนี้ ก็เพื่อเป็นการแก้pain point ของเราตรงที่ว่า cooldown skill ตัวละครแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน ระยะเวลามันจะสมมตินี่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  complete recharge time 20 วินาทีนะครับ ส่วนอันนี้ Grover 19 วินาทีนะครับ ส่วนอันนี้ 20 วินาทีนะครับ นี่แหละครับ recharge time มันไม่เท่ากัน มันมีความเหลื่อมกันอยู่เล็กน้อย เราเลยจำเป็นต้องใช้ตรงนี้ครับ skill casting interval เพื่อเซตว่าเมื่อ cooldown เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งใช้ ให้ใช้พร้อมกันใน วินาทีที่ 24.5 แต่ว่า 24.5 เนี่ย ไม่ใช่วินาทีที่ 24.5 ของ การเริ่มต้นสู้บอสนะครับ เป็นวินาทีที่ 24.5 หลังจากใช้ skill ครั้งก่อนหน้า ในที่นี้เนี่ย ถ้าอธิบายให้สรุปก็คือว่า พอกดเริ่ม start auto ปุ๊บ เกจบอสมันก็จะเดินไปตัวละครเรามันก็ตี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  auto ไปนะครับ พอเกจ ultimate ของตัวละครทุกตัวเต็ม มันจะยังไม่ใช้ ulti แต่พอถึงวินาทีที่ 21.5 ทั้ง 3 ตัวนี้จะใช้ skill พร้อมกันนะครับ แล้วก็คำว่าใช้ skill พร้อมกันในที่นี้ก็คือเหมือนขั้นตอนที่ผมกดมือเมื่อกี้เลย ก็คือกางโล่ขโมย buff แล้วก็ หักดาบนะครับ แล้วพอจากนั้นนะครับใช้ skill loop skill รอบแรกผ่านไปเกจบอสก็ เขาเรียกว่าบอสก็ใช้ skill ulti ปาดเราเรียบร้อย เกจบอสก็จะ reset ใช่ไหมครับ แล้ว cooldown ของ ulti เราเนี่ยก็จะวิ่งต่อจนวิ่งจนเต็มเลยครับ แล้วมันก็จะยังไม่ใช้ แต่มันจะไปใช้พร้อมกันอีกที หลังจากใช้ skill แรก ไม่ใช่คำว่าใช้ skill แรกไม่ได้ หลังจากใช้ skill ก่อนหน้าไปเป็นระยะเวลา 24.5 วินาที กูนั่งวิจัยเรื่องนี้ทั้งวันเพื่อน ขอกูพูดเยอะหน่อย คือเรื่องนี้แม่งปวดหัวมาก นั่นแหละครับ พอใช้ skill ครั้งแรกที่ 21.5 รอไป 21 เอ้ย ใช้ skill ครั้งแรก 21.5 วินาทีแรกที่เริ่มสู้บอส ถัดไปจากนั้นอีก 24.5 วินาทีก็จะใช้ skill ครั้งต่อไป แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นไปก็จะใช้ skill ทุกๆ 24.5 24.5 24.5 24.5 ไปเรื่อยๆ จนจบด่านนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มันเป็นเรื่องของ separate timing for continuous stage เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเป็นดันที่มันมีหลาย stage นะครับ มันจะ ให้เลือกว่าจะใช้เวลารวมในดัน หรือจะใช้เวลาแบบเขาเรียกว่าแยก stage อ่ะก็สมมติว่าใช้ skill ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณใช้เวลารวมกัน มันก็จะ active ในแถวเนี้ยแค่ครั้งเดียวที่เริ่มต่อสู้ แต่ถ้าคุณแยก stage แยก stage ไปนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะนับหนึ่งใหม่ทุก stage first skill casting time จะเป็นอันใหม่ทุก stage นึกออกปะแต่ว่าในกรณีนี้เราเล่น Dungeon Boss ซึ่งมีแค่ stage เดียว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องยุ่งนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปทำจริงของจริงให้ดูนะครับ ว่าอาการจะเป็นยังไง แล้วก็ในระหว่างที่ต่อสู้นะครับ ก็จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าสิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ ว่าเกิดอะไรตอนไหนยังไงบ้าง อันดับแรกอย่าลืมติ๊กนะครับ เดี๋ยวนี่นะตรงนี้นะอย่าลืมติ๊กให้มันtiming skill ด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็อย่าลืมใช้ accuracy aura นะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องขโมยบอส เราต้องขโมย buff บอสให้ติด 100%เราจะต้องหักดาบให้ติด 100%แล้วก็เราจะต้องลดเกราะให้ติด 100%เพราะว่าถ้าใครเลเวล 90 มาเล่นชั้นนี้ 110 เนี่ย ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย เล่นไม่ผ่าน ไม่ตาย แต่ตีบอสไม่ทันเวลานะครับผม โอเค เริ่ม 3 2 1 action มา นะ นี่ผมกด auto หมดแล้วนะครับงั้นผมปล่อยมือแล้ว เพื่อนๆดูเกจของบอสนะครับ บอสเกจมันจะไหลมาตึงตึงตึง
I am here.
เนี่ย เห็นไหม ulti พร้อมแล้วไม่ใช้ ulti พร้อมแล้วไม่ใช้ 21.5 วินาที อ้าว ไอ้เหี้ยทำไมอยู่ดีๆไม่ใช้วะ นี่แหละครับ คือปัญหาอย่างที่บอกไอ้ความ RNG ที่ผมบอกเนี่ย มันมีผลเรื่องแบบ stat เพี้ยนนิดเดียวเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเอลวิสนะครับไอ้ skill ของเอลวิสเนี่ย มันมีการเขาเรียกว่าไม่ได้ติดทุกครั้งเสมอไป เพราะว่า skill recharging speed penalty เนี่ยกูเอาละหน้าแตกแล้วนะครับ หน้าแตกแล้ว เอาใหม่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 พูดเผื่อนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆต้องการแก้ปัญหานะครับ ว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่มีเอลวิสเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเอลวิสเป็นเอดรีหรือว่าเป็นตัวที่ลด speed ตัวอื่นนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเกิดปัญหาแบบนี้เฮ้ยว่าทำไม skill timing ครั้งแรกมันไม่ใช้วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ เราสามารถลดตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่นอาจจะลดลงมาเนี่ยเหลือ 21 21 วินาที 21 วินาทีมันก็คือว่ามันจะใช้เร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลดจริงให้ดูเลยก็ได้ เนี่ยดันนี้คือสำคัญที่เกจของบอสครับ เราจะต้อง timing skill ให้เราอยู่ในช่องนี้พอดี ในช่องนี้พอดีเป๊ะๆเลยครับ เฮ้ยทำไมไม่ติดวะ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่า sample ให้ดูนะ ว่าถ้าเพื่อนๆจะไปเซตในทีมของตัวเองนะ ต้องเซตแบบนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้ first เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ first trigger อะ skill อ่ะ มันไม่ทำงานในช่วงที่เรากำหนดใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราอาจจะ21.5 เราลดมาเหลือ 21อ่ะผมจะลดเหลือ 20 อันนี้เผื่อไปใช้ทีมของตัวเองนะ ดูวิธีตามนี้ได้เลยครับ วิธีการเซตอันดับแรกเซต first trigger ให้ได้ก่อน เซต first trigger ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาเซตไอตัว casting interval ทีหลังนะครับ accuracy มันเอลวิสมันลดลงหรือเปล่าวะปกติเอลวิสมันแบบ นึกออกปะคือถ้าเอลวิสมัน proc ลด speed gauge บ่อยๆอ่ะหลอดมันก็จะวิ่งไม่ถึง หลอดมันก็จะวิ่งไม่ถึงครับ แต่ว่าคือเมื่อตะกี้เหมือนผมจะไปเปลี่ยนไอเทมอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ และเอลวิสมันไม่ proc พอมันไม่ proc ปุ๊บ gauge มันวิ่งเร็วเกินไปจนบอสมันใช้ ulti ก่อน อ่ะเนี่ยโอเค อันเนี้ย20 วินาทีเนี่ยโอเคแล้วเห็นไหม proc ในช่วงประมาณนี้พอดีนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะรอนะครับ พอมันactive skill first time ไปแล้ว ทีนี้มันก็จะที่เราเซตไว้ก็คือ 24.5 วินาทีใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นแล้วไอ้สัตว์มึงจะลงล็อกให้กูหรือเปล่า24.5 วินาทีนะ อ่ะ โอเค นี่คือ 24 24.5 วินาทีนะครับ รอบนี้คือactive ได้ตรงตามที่เราตั้งใจนะครับ แล้วมันก็จะ loop แบบนี้ครับ 24.5 วินาที 24.5 วินาทีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวขออธิบายเรื่องความ RNG ก็แล้วกัน มันมีความ RNG อยู่ 2 อย่างนะครับสำหรับ ทีมนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีนะ มันเป็นอะไรที่ เนี่ย proc ตรงตามเวลา มันเป็นอะไรที่ ทำให้เราแบบการ full auto อ่ะไม่100%อย่างที่ผมบอกการ full auto ด่านเนี้ยคิดซะว่ามันเป็น 90%เนี่ย ความ RNG อย่างที่ 1 คือหักดาบไม่ติด ในกรณีเมื่อกี้หักดาบไม่ติดนะครับ เราจะโดนโจมตีแรงมากนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่มันจะ RNG คือมันจะมี Grover นะครับ มันจะมี Steel Gauge 10% ถ้า Grover Steel Gauge ติดนะครับ หลอดบอสมันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆ นึกออกปะ ไอ้24.5 วินาทีที่เราเซตไว้อะครับ มันหลอดบอสมันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆ หมายความว่า Active Skill ของเราอะบางทีอะมันมา Active ก่อน skill 2ด้วยซ้ำเนี่ยบางทีแม่ง Active ก่อนข้อเนี้ยเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือทำยังไงก็ได้ ให้มันมา Active ในข้อนี้ครับ ข้อที่ 3 นะครับ วิธีการเซตเทคนิคส่วนตัวนะครับ คือเซตให้มันปริ่มขวามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้ที่ผมทำตอนกลางวันนะครับ ที่ผม research มา เซตให้มันปริ่มขวามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะ เราสามารถทำ accuracy ของเราให้สูง เพื่อที่จะให้มัน เขาเรียกว่า proc recharge speed แล้วก็ proc steel gauge ได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราไม่มี accuracy หรือว่า accuracy ต่ำเกินแล้วไม่พอ เราต้องมานั่งลุ้นว่ารอบนี้เนี่ยจะ proc เปล่าวะ รอบนี้แม่ง proc รอบนี้แม่งไม่ proc timing ที่เราเซตไว้เนี่ยแม่งเพี้ยนเลยครับ แต่ละรอบนี่ครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้100%แต่มันก็ 90%นะครับเนี่ยดูเนี่ยรอบนี้ไม่ proc แล้วอ่ะเห็นปะเห็นปะพอมันไม่ proc steel gauge พอมันไม่ proc slow บ่อยๆ เกจปกติอะจากที่เราแบบว่าวิ่งวิ่งแล้วเราก็จะ active skill 3 ตัวในช่วงประมาณแบบเลย skill นี้มาแค่นิดๆนะเมื่อกี้เกือบเกือบเกือบที่จะกดไม่ทันนึกออกปะนั่นแหละครับ นี่คือความ RNG นะครับมันมีความ RNG ที่ควบคุมไม่ได้เลย 2 ตัวก็คือการ Steel Gauge ของ Grover แล้วก็ Passive ของ Elvis เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมปริมเลยปริมเลยเนี่ยเกือบละนะครับ แต่ถามว่าเกือบเกือบเนี่ยดีไหมดีครับ การที่เราเซตให้มัน Active Skill ได้เกือบค่อนไปทางแบบ ก่อนบอสใช้ ulti นิดเดียว สำหรับผมทีมสำหรับทีมผมก็แล้วกันคือดีมาก เพราะว่า บางครั้งที่ เอลวิสอาจจะเขาเรียกว่า slow ได้ต่อเนื่องเกินไอ้สัตว์เหมือนกับ slow ต่อเนื่องเกินไปอ่ะนึกออกปะเกจบอสมันจะขึ้นช้า แล้วพอเกจบอสมันจะขึ้นช้าเนี่ย บางทีหลอดแม่งมาถึงอย่างที่ผมบอกบางทีหลอดแม่งยังไม่พ้น skill 2เลย สามตัวเราแม่งใช้ skill แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าโกลเวอร์แม่งอาจจะขโมยแบบ ขโมยเกจได้เก่งจัดขโมยต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเกจบอสจะมาไม่ถึงสาเหตุที่เราเนี่ยเห็นว่าปริมขวาเนี่ยปริมขวามากๆเลยปริมขวาวันนี้คือดีครับเพราะเวลาที่สมมติกรณีที่เรา slow เอลวิสเรา slow เก่งเกิน หรือว่าโกลเวอร์เรา steal เก่งเกิน หลอดมันก็จะกลับมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับหรือว่าอย่างแบบเสียวๆเลยก็คือก่อน skill 2เนี่ยนิดเดียวยังถือว่าผ่านนะยังถือว่าได้นะ โอเคเรียบร้อย